ตัวเบลอเลยอะ เห็นป่ะลูกข้างหลังนู่นนะ สั่นชัดเลย
ช้าๆหน่อย
กระจกเขาลงแล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งปิด ไม่ต้องปิดไม่ต้องปิดไม่ต้องปิด กำลัง happy อยู่ happy ป้าวิวดีมากดีเอาให้ลูกได้พี่ต้นชิลมาก นี่ลินโอ้ทะเลสวยมาก อ่ะนี่เข้ามาเร็ว นี่ลิน นี่ลินเข้ามาเร็ว เข้ามา เข้ามา ป้าจะปิดแล้วอ่ะป้าปิดแล้วตก ไม่เอาอุ้ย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  ไม่ยอมว่ะ